ซินเจียยุ่ย
ซินนี้หัวชัย
สวัสดีครับ วันนี้ Dcar มี Honda Freed มานำเสนอกว่า สิบห้า คัน แน่นอนครับ ถ้าทุกคนคิดถึง Dcar ก็ต้องคิดถึง Honda Freed เป็นอันดับรองลงมา หลังจากวินาทีนี้ไปเราจะให้น้องๆที่เป็นเซลล์ของเราที่ยืนอยู่ตรงหน้าของท่านนี้นะครับ present ให้ดูว่าตอนนี้เรามีรถอยู่กี่คัน และมีรถคันไหนบ้าง เชิญครับ
ใช่แล้วครับ ถ้านึกถึง Freed ต้องนึกถึง Dcar ถูกต้องแล้วครับ อยากได้แบบไหนจัดทรงหรือรถเดิม ขอให้บอกผมครับ แล้วผมจะรอที่ Dcar นะครับ
อยากได้รถปีไหน รุ่นไหน แบบไหนบอกพวกเราได้นะคะ และพวกเราจะหามาให้ทุกคนค่ะ
ถ้ารถดีเป็นเครื่องปรุงแล้วนะครับ แต่ Freed ของคุณต้อง Dcar แน่นอนครับผม แล้วถ้าท่านชอบสีอะไร ทางเรามีให้ทุกท่านเลือกเยอะเลยนะครับ แล้วมาหาเรานะครับที่ Dcar ผมรอนะครับ
ถ้าท่านคิดถึง Honda Freed ท่านต้องคิดถึง Dcar คำพูดนี้ถูกต้องแล้วครับ ณ ปัจจุบันเรามี Honda Freed ให้ท่านเลือกกว่า สิบห้า คัน เริ่มตั้งแต่ปี สิบ ยันปี สองพันสิบห้า เลยครับ มีทุกรุ่นทุกสี ถ้าชอบใจคันไหนแล้วติดต่อมาทางเบอร์ที่เราขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับ หากว่าอยากได้รูปเพิ่มเติมแบบสวยๆ แล้วก็ติดต่อมาที่เพจของเราได้เลยนะครับ เข้ามาติดตามพวกเราได้ที่ DCAR Channel ครับ และอย่าลืมกด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ เพื่อให้เข้ากับเทศกาลตรุษจีนครับ วันนี้ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนจากทาง Dcar ครับโมอวยพรเนื่องในวันตรุษจีนให้กับทุกท่านที่ชมคลิปนี้อยู่ครับ ขอให้ทุกท่านนะครับประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน เงินทองที่มีอยู่แล้วขอให้มีมากกว่า สาม เท่า สี่ เท่า ห้า เท่า และถ้ามีเยอะๆขนาดนั้นอย่าลืมมาซื้อรถกับพวกเรานะครับ วันนี้ขอตัวลาครับ สวัสดีครับ